เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ในราคาเบาๆที่ทุกท่านจับต้องได้เลยนะครับ และรับรองครับ รถของผมของเราฮะ สภาพพร้อมใช้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ โอเคครับ มาเลยครับผมวันนี้ครับ มาพบกับรถยนต์หรูราคาเบาๆเลยนะฮะ รถล้านกว่าบาทครับ รถระดับผู้บริหารครับ เรามาขายเพียงแสนนิดๆแสนต้นๆเองนะครับ เป็นรถยนต์ Nissan Cefiro ครับ วี หก สองจุดศูนย์ Executive ครับ รุ่นนี้เขาเรียกกันว่า Cefiro เอ สามสาม ครับ รหัสตัวถัง เอ สามสาม ครับผม ชมความหรูหราได้เลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยครับ หรูหรามากเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนุ่มเงียบนะครับ ไม่มีสะดุด ไม่มีสั่น ไม่มีกระอุกกระอักแม้แต่น้อยเลยครับ หรูหรามากครับ ภายในนี่สวยงามมากครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะหนังแท้ลายไม้ สวยงามจริงเลยฮะ เดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ชมเลยครับ สวยงามครับผม ไฟทงไฟท้ายสวยแจ่มเลยนะครับ นี่ครับ รถล้านกว่าบาทเลยนะฮะ ตัวถังเดิมบางทุกจุดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ ถ้ามีชนยินดีรับคืนครับผม สวยงามหมดจดเลยครับ สีสวยครับ สภาพสีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ริ้วรอยอาจมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ สภาพสีโดยรวมนี่สวยงามมากเลยครับ สภาพยางครับผมนี่แม็ก Cefiro มาอย่างนี้ครับ ยางนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ชมดอกเลยครับ ดอกสวยหนาเต็มเลยครับ งดงามมากเลยครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ขับนุ่มเงียบเลยครับ แม็กเดิม ล้อเดิมครับผม รถนุ่มๆเงียบๆครับ ภายในนี่นั่งได้บอกได้เลยครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่ารถนี่ติดเครื่องอยู่นะครับ นี่ฮะ ชมได้เลยครับ ชัดๆ หน้าตาสวยๆเลยครับ เยี่ยมเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความสวยของภายในรถยนต์กันเลยนะครับผมขออนุญาตลดกระจกลงนะครับ เนื่องจากฟิล์มค่อนข้างเข้มฮะ เดี๋ยวภาพจะออกมาไม่ชัดเจนนะฮะ ลดกระจกลงทั้งสี่บานเลยนะครับ ตอนนี้ ภายในสวยมากๆเลยครับ หรูหรามากๆครับ ลายไม้สวยนะครับ หรูหรามากครับ รถยนต์คันนี้ครับผมวิ่งมาเพียง สองแสนสองหมื่น กิโลเองนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้วิ่งไม่เยอะเลยนะฮะ ไม่เยอะใช้งานไม่หนักเลยครับ ไม่โทรมเลยครับ พวงมาลัยสวยงามครับผม ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ลายไม้แผงประตู สวยสดเดิมๆเลยครับสำหรับตามปีนี้อายุนี้นี่ สวยงามมากฮะ เบาะเดิมๆนะครับ มาจากห้างครับ เบาะหนังแท้ครับผม ปรับไฟฟ้าทั้งสองตัวเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ top option เลยนะครับ รถสุดหรูคันนี้ครับ แผงคอนโซล สวยงามฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับ สองลูกครับ แอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ สวยสดงดงามมากๆเลยครับ ไม่โทรมไม่ช้ำแม้แต่นิดเดียวเลยฮะ งดงามจริงๆ สะอาดสะอ้านมากนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ สวยงามหรูหรามากครับ สภาพแบบนี้ราคาขนาดนี้นี่ว้าวๆเลยครับ แถมรถสดๆน้ำมันล้วนๆไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะ ผมพับกระจกให้ดูครับ กระจกทำงานหมดเลยฮะ กระจกพับได้ครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์จริงๆฮะ เยี่ยมจริงครับ กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้ได้สมบูรณ์ทุกจุดทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ สุดยอดมากครับ เบาะสวยงามเลยครับ เบาะหนังแท้ สดๆเดิมๆเลยครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เดี๋ยวผมขยับปรับให้ดูฮะ ใช้งานได้หมดเลยฮะ สุดยอดเลยครับ ยอดเยี่ยมนะฮะ สภาพแบบนี้ รถยนต์อายุขนาดนี้ดูแลมาอย่างดีจริงๆเลยนะครับ ว้าวๆเลยครับ ไปชมกันต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยครับ ไม่มีตกนะครับ ไม่หลวมครับ ไม่ตกทุกบานเลยครับ คอนโซลสวยมากนะฮะ แอร์บงแอร์แบ็กรถไม่โทรมเลยครับผม ชมนะฮะ ชัดๆเลยครับ สภาพภายในกริบกริบ เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะ ชมเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงฮะ สภาพ สวยครับ หรูหรามากครับ จัดเป็นรถหรูราคาเบาๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นี่เงียบกริบนะฮะ เดินนิ่งสนิทจริงๆ โอเคครับ ไปชมห้องท้ายกับห้องเครื่องกันเลยครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายนี่อยู่บริเวณแผงประตูคนขับนะครับ นี่ครับ ดึงตรงนี้ครับผม นี่ครับ ส่วนฝาถังน้ำมันนี่ใช้ไว้การกดลงนะครับ อยู่ที่เดียวกันเลยครับ เปิดฝาท้ายกันเลยครับ ห้องท้ายสวยงามเดิมๆนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รับรองเลยครับ ถ้ามีชนยินดีรับคืนนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆหมดเลยครับ ชมเลยครับ เรารายงานชัดเจนนะครับผม นี่ครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆหมดเลยครับผม รับรองเลยครับ ห้องท้ายนี่กว้างขวางมากเลยครับ จุของได้มากนะฮะ กว้างขวางเลยครับ เด็กนี่นอนได้สามคนเลยนะครับ ในห้องท้ายนี้ครับ ชมเลยฮะ ยังอะไรโหล้อแม็กสวยๆเลยครับผม ชมเลยครับ สวยงามครับ รถเดิมๆครับ ใช้น้ำมันล้วนตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับรองรับรองสภาพเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมหน้าตากันเลยครับ หน้าตาหล่อเหลามากเลยนะครับ ไฟหน้า ไฟตัดหมอกสวยใสครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สมบูรณ์ครับผม ห้องเครื่องสวยงามเดิมทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ รับประกันสภาพเลยครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ชมเลยครับ สติกเกอร์ครบ เพจครบทุกจุดครับผม ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุม เดิมหมดจดทุกอย่างครับ นี่ครับ เพจครบทุกอย่างเลยครับ รับประกันสภาพครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะครับ รถเดิมๆใสๆเลยครับผม ฝากระโปรงฝากระโปรงบางๆครับ เดิมๆครับผม รับรองเลยครับ เครื่องยนต์ครับผม วี หก สองพัน ซีซี ครับ เครื่อง วี คิว ยี่สิบ ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ เสียงเครื่องยนต์เพราะเสนาะหูมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยครับ เครื่องยนต์เดินเบา นิ่งเงียบสนิทเลยครับ ถ้านั่งในห้องโดยสารนี่แทบไม่รู้เรื่องเลยครับ รถหรูหรานุ่มสบายมากครับผม ไม่มีสั่นไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นครับ รถขับดี แอร์เย็นนะครับ รับรองเลยครับ เครื่องยนต์นี่เรียกได้ว่าไม่มีเยิ้มไม่มีหยดเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ รถหรูหราระดับล้านกว่าบาทนะครับ มาให้เราจับต้องเพียงแสนนิดๆเองครับ ว้าวๆเลยครับ เกินคุ้มเลยครับ สุดคุ้ม ไม่รู้ว่าจะคุ้มยังไงนะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ สวยปิ๊งจริงๆนะฮะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ รถระดับผู้บริหารครับผม เชิญเลยนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม